ผมเป็นสิวเยอะ แต่ว่าผมเห็นเพื่อนเกาหลีผมเขาผิวดีผมก็เลยถามเขาว่าเขาดูแลหน้ายังไง ถ้ามีสิวอะครับ ผมก็จะใช้ผงพิเศษนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสกินแคร์วัยรุ่นที่ผมใช้เองและชอบ เมื่อก่อนนะครับผมก็เป็นสิวเยอะ แต่ว่าผมเห็นเพื่อนเกาหลีผมเขาผิวดีผมก็เลยถามเขาว่าเขาดูแลหน้ายังไง และเขาก็แนะนำผมให้ใช้อันนี้นะครับทุกคน มันดีเพราะว่ามันสะอาด และตอนบีบมาล้างหน้ามันไม่มีฟองเลยนะครับทุกคน แต่ใช้นี้แล้วผิวไม่ค่อยแพ้ครับ ผมก็เลยใช้มาจนถึงขวดอันนี้จะหมดแล้วครับทุกคน และหลังจากล้างหน้าเสร็จนะครับผมก็จะมาใช้ครีม 3 ตัวนี้สลับกันไปนะครับทุกคน เดี๋ยวผมโชว์ว่าผมใช้จริงๆนะครับ อันนี้ผมไม่ได้โม้นะครับ อันนี้ผมใช้จริง ๆนะครับ นี่ แต่อันนี้มันจะหนาหน่อยนะครับทุกคนนี่มันหนาหน่อยครับ แต่อันนี้มันใช้ดีครับ ทำให้ผิวไม่แห้ง นี่ แต่ถ้าวันไหนผมผิวไม่แห้งมาก ผมก็จะใช้ครีมอันนี้นะครับทุกคน แต่ครีมอันนี้ผมแทบจะใช้หมดแล้วนะครับทุกคน และครีมนี้ก็ไม่หนาเท่าครับนี่ครับ ครีมนี้ก็มี SPF ด้วยนะครับ แต่ว่า SPF มันไม่พอนะครับ ยังไงเราก็ต้องใส่ครีมกันแดดนะครับทุกคน จริงๆอ่ะผมชอบอันนี้มากที่สุด เพราะว่าตอนทามันจะเบาหน้าครับ แต่ว่าที่ UAE อ่ะอันนี้มันไม่มีขายผมก็เลยต้องซื้ออันนี้ครับ ซึ่งอันนี้ก็ดีนะครับว่ามันมี SPF ตั้ง 50 เลยครับทุกคน
ตอนนี้หาทางเข้าไม่เจอนะคะ แดดแรงมาก
และหลังจากผมออกกำลังกายเสร็จนะครับทุกคน ผมเป็นคนที่เหงื่อออกเยอะมาก และตอนผมกลับมาบ้านอ่ะ ผมก็จะมาล้างหน้าอีกทีนะครับ และผมจะใช้อันนี้ครับ อันนี้มันจะอ่อนโยนหน่อยนะครับทุกคน ถ้ารู้สึกว่าใช้และไม่สะอาดก็สามารถใช้ได้2ครั้งนะครับทุกคน และหลังจากผมล้างหน้าเสร็จนะครับทุกคน ผมก็จะมาใช้มอยเจอไรเซอร์ธรรมดาเพื่อจะให้หน้าผมไม่แห้งนะครับทุกคน จริงๆเพื่อนๆก็ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ แต่ผมชอบใช้อันนี้ เพราะว่าอันนี้มันไม่แพ้ง่ายครับ แต่ถ้ามองดีๆนะครับ ตอนนี้อ่ะผมมีสิวตรงนี้อันนึง ซึ่งถ้ามีสิวอะครับ ผมก็จะใช้ผงพิเศษนะครับ อันนี้ครับ
ใครแนะนำให้ใช้ครับ
แม่โบครับแม่โบแนะนำให้ใช้ แต่มันดีจริงครับทุกคน อันนี้ผมชอบมาก ผมจะทาก่อนจะนอนทุกคืนครับ ถ้ามีสิวทาจนถึงจะหายครับทุกคน ทาจนถึงไม่เห็นรอยเลยนะครับ อันนี้ใช้ดีมากครับทุกคน แต่ว่าไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ และที่สำคัญนะครับ ถูกมากครับ อันนี้ที่เมืองไทยประมาณ 10 บาทเองใช่ไหมครับแม่โบ
ประมาณนั้นนะลูกหลักสิบอะ
ใช่ครับ และที่นี่เขามีขายเหมือนกันครับ อันนี้เขาขายทั่วโลกครับ แต่อันนี้ผมยังไม่ทานนะครับ งั้นเดี๋ยวผมทาให้ทุกคนโชว์ดูเลยว่าผมใช้เท่าไหร่ ผมใช้แค่ประมาณ1ปั๊มนะครับ นี่1ปั๊มครับ ก็ถูๆนิดหน่อย โอ้โห อันนี้มันนุ่มมากเลยนะครับ เหมือนน้ำเลยครับ ทำให้หน้าผมไม่แห้ง ทาหน้าผากด้วย กำลังดีเลยครับทุกคน อันนี้มันสำหรับคนที่ผิวแห้งนะครับ แต่ว่ามันไม่เหนอะหนะเลยครับทุกคน แต่ในคลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์เลยนะครับ อันนี้ผมแค่ใช้ตามเพื่อนเกาหลีผมว่าผมเห็นว่าเขามีผิวดีผมก็เลยอยากใช้ตามครับทุกคน จริงๆ พวกสกินแคร์ผมว่าไม่ต้องใช้ของแพงเลยนะครับทุกคน แต่ขอให้เราใช้และทาทุกวันครับ และใครอยากดู routine ของผมอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ แต่เพื่อนๆชอบใช้สกินแคร์ของอะไรครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ
ให้ใจเธอได้ตรงกับฉัน ร่วมทางเราจะไปด้วยกัน เช็คอิน ตรงที่อยู่ตรงนั้นอยากมีวันได้พบได้เจอเธอ ฟ้าฝนลมจะแรงแค่ไหน ถึงทะเลหมอกจะมีเท่าไหรหัวใจอยู่ที่เธอได้ไหมพร้อมจะไป enjoy ไปกับเธอ